สวัสดีครับที่นี่ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะ มา ให้ทำความรู้จักกับตุ๊กตาแม่ลูกดกครับ โดยที่ตุ๊กตาแม่ลูกดกนี้ ชุดนี้ผมได้มาจาก รัสเซียนะครับก็ ซื้อมาจากแหล่งขายของที่ระลึกในกรุงมอสโกครับ ลักษณะเด่นของตุ๊กตาแม่ลูกดกหรือมาตรีออสการ์เนี่ยครับจริงๆแล้วมันมี ประวัติศาสตร์ ร่วมระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นนะครับ ประวัติจะไม่เล่าแล้วกันจะให้ดูก่อนว่า ทำไมเขาถึงเรียกตุ๊กตาแม่ลูกดกจริงๆแล้วเวลาเราเอากลับมา เขาก็จะซ้อนกันอยู่อย่างนี้ครับเป็นตัวตัวอย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบนี้ครับ สำหรับ ตัวที่ผมได้มาชุดที่ผมได้มาเป็นแฮนด์เมดนะครับวาดเอาครับเป็นไม้ ส่วนตัวที่ลง ขายอยู่ตามโซเชียลทั่วไปอ่ะมันก็จะมาจาก จีนนะครับ หรือหลายหลากหลายแหล่งเพราะจากรัสเซียเองที่ตรงมาไทยจากเว็บไซต์ออนไลน์ก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่า จีนกับรัสเซียก็ติดติดกันนั่นแหละครับ การทำของที่ระลึกพวกนี้ก็จะไม่ไม่แตกต่างกันมาก เนี่ยครับแล้วก็จะลดหลั่นซ่อนกันเข้าไปในอีกตัวหนึ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ ยังไม่ได้เปิดนาน เพราะว่าตุ๊กตาเซตนี้ผมเก็บไว้ก็ นานมากแล้วนะครับให้ดูลวดลาย ดังนั้นลิงก์ที่เห็นใน Lazada หรือ Shopee นะครับก็ต้องไปดูขนาดด้วยนะครับว่า ทั้งใน Lazada และ Shopee ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้อะ เราจะซื้อมาเป็นของที่ระลึกหรือเป็นของฝากขนาดมัน แค่ไหนสูงเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่นะครับแต่โดยเนื้องานน่ะไม่ไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะผมเห็นทั่วเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหนือของญี่ปุ่น แถวซัปโปโรเวลามีงานเทศกาลเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาพวกนี้วางขายอยู่ที่ ในงานฤดูหนาวครับมีขายอยู่ทั่วๆไป ตัวนี้ตั้งแต่ สองพันสิบห้า นะครับ ก็ยังอยู่สภาพแบบเนี้ยเป็นไม้ด้านในแล้วก็วาดเขียนสีลงไปแบบนี้ นี่ครับก็จะมีลวดลายน่ารักเลยมีหลายลาย หลังๆมาเขาเลย <coughs> ขอโทษครับ หลังๆมาเขาเริ่มทำเป็น ลายที่แบบไม่ใช่เป็น ตุ๊กตาผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเริ่มมีพวกเป็นซานตาคลอสเป็นมินเนี่ยนเป็น อ่าไอรอนแมนอะไรเยอะแยะเลยครับโดเรมอนยังมีเลย นี่ให้ดูลวดลายตัวนี้ สองพันสิบห้า นะครับซึ่งเซตนี้มาจากรัสเซีย นี่แล้วก็ซ่อนเข้าไปแบบนี้อีกทีนึง แล้วเราก็จะดูลาย ดูลายนะครับ ให้มันตรงกันแบบนี้ ปึ๊บ นี่ไม่ได้เปิดนานมากนะครับ นานมาก นี่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ เท่าไหร่แล้วล่ะ แปดปีแล้วล่ะ นานจริงๆครับ มาตรีออสการ์ หรือตุ๊กตาแม่ลูกดกซึ่งเป็นของที่ระลึก จริงๆแล้วที่มาจริงๆ ตามข้อมูลเลยนะครับ ก็เริ่มมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ทางรัสเซียก็ไปดัดแปลงเป็นศิลปะ ที่มันเป็นร่วมสมัยของตัวเอง หมู่เกาะไหนไม่รู้ฮอนชูมั้ง จำไม่ได้แล้วนี่ แกะออกมาทีละเซตแบบนี้ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ย้ำนะครับว่าต้องไปเลือกดูกันว่าขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรา ไปซื้อของของเขา แล้วเราไม่ได้ดูขนาดจะกลายเป็นว่าอาจจะได้ ตัวจิ๋วๆมาเลยก็ได้ มันมีเซตที่แบบเล็กๆแค่นี้เหมือนกัน นะครับ จะถอดให้ดูทีละเซต สองแล้วนะ นี่คือที่มาของตุ๊กตาแม่ลูกดก มาตรีออสการ์ มีอีก มันมีเซตที่ มันขยายร่างได้เป็นสิบก็มีครับ แตกออกมาเป็นสิบสิบเลย ชึบ แล้วก็นี่ตัวสุดท้ายก็เป็นแบบนี้ นิดเดียวเองนี่ แค่นี้ครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิว ตุ๊กตาแม่ลูกดกก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเอาพอสังเขป น่ารักดีครับเอาไว้ประดับบ้าน รายละเอียดก็ดูที่ลิงก์นะครับอย่าลืมนะครับมันไม่ใช่สินค้าที่ผมหิ้วมาขาย เป็นการชี้เป้าว่า Lazada และ Shopee ก็มีก็ ให้ดูรายละเอียดด้วยครับว่า ขนาดเท่าไหร่แล้วก็ดูรีวิวของลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วนะครับมันมีอยู่หลายร้าน สวัสดีครับบ๊ายบาย